ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณโทมัสและคุณก้องอีกหนึ่งครั้งค่ะ
โอ้ปีดอีกฮะ โอ้โห เราทำยังไงเราถึงจะมีแฟนคลับเยอะขนาดนี้ฮะ
โอ้โห สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ะ
เอาละฮะ
ับ
นะฮะ แนะนำตัวนะฮะเอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะฝั่งนี้น่าจะไม่ต้องแนะนำตัวให้กับบรรดาด้อมเนาะแนะนำตัวให้ลุงกับป้าฟังหน่อยแล้วกัน
ใจร้ายมาก
นะครับเดี๋ยวแนะนำตัวให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
อ่ะแนะนำตัวให้ ลุงกับป้าก็ได้อะยอม ยิ่งเห็นหน้าใกล้ๆยิ่งแบบกลิบ
ละลายไหม
เนียนกลิบ อิจฉาแล้วใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวไม่ต้องอิจฉาเดี๋ยวเรามีช่วงแบบ meet and greet แน่นอนนะ อ่ะให้น้องๆแนะนำตัวก่อนค่ะ
สวัสดีครับ โทมัสครับ
สวัสดีครับก้องครับ
อันนี้แค่โทมัสครับ ก้องครับนะ
พี่วุฒิลองมั้ง
เราพูดมาทั้งวันเสียงยังไม่ได้ขนาดนี้นะฮะ
พี่วุฒิลองพูดมั้งสวัสดีครับ
ไม่ได้ฮะ <laughs> ไม่ได้เดี๋ยวอารมณ์มันไม่ได้
โห
มันเดี๋ยวมันจะฉุดอารมณ์เลยนะฮะ
อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> เอาละฮะพี่ขออนุญาตสอบถามน้องๆนิดนึงนะครับว่าร่วมงานกับ BravoBKK แล้วรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ผมก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็ได้เป็นเกียรติมากๆเลยครับ ที่ได้มาร่วมงานกับ BravoBKK ครับ แล้วก้องว่าไง
ครับ ผมก็ดีใจครับที่ได้ รับเกียรติมาร่วมงานนี้ครับ
โอ้ ตรุษจีนปีนี้
ครับผม
คำถามต่อไปแฟนคลับหรือว่าด้อมนะครับฟังดีๆนะฮะ
อ๋อ ตรุษจีนปีนี้อยากได้อะไรเป็นของขวัญคะ คือเสียงฉันอ่อนระทวยมากตอนเนี้ย
ห้างเรามีเขาเรียกว่าแบ่งขายจอด้วยนะครับถ้าสมมุติว่าจะรูปศิลปินขึ้นนะฮะติดต่อได้ที่ประชาสัมพันธ์ได้เลยนะ
อยากได้อะไรเป็นของขวัญตรุษจีนคะ
อั่งเปาตัวตัวไกลครับ
อ้าวอ่างเปาตัวตัวไก่ ซองแดงต้องมาแล้วไหม
แต่อ่างไม่มีอะเอ้ยไม่ผิดว่า
เอ้ยอะไรฮะเขาพูดถึงอะไรฮะ
แต่อ่าง
แต่อ่าง
น้องพูดผิดน้องพูดผิด
ขอโทษครับผมพูด
น้องพูดผิด
ครับเพราะแต่เอียไม่มี
น้องอยากได้แต่เอีย น้องอยากได้แต่เอีย
แต่พี่อ่ะพร้อมที่จะแตะอ่างน้องนะฮะ
ไม่พี่ไม่พอพี่ยืนเฉยๆจะบอกว่าตอนนี้เกรงมากเลยเกรงกับแฟนๆคลับเนี่ย กรี๊ดทุกช็อตกรี๊ดทุกช็อตน่ารักมากนะคะ
คำถามต่อไปต้องขออนุญาตถามนิดนึงนะฮะอันนี้เป็นคำถามจริงๆนะครับ มีอะไร ให้กัน พิเศษไหมฮะ
มีอะไรให้กับแฟนๆพิเศษไหมวันนี้
อะไรนะฮะอะไรนะฮะ มาถามเองเลยมานะ
มีครับมีครับมีอย่างหนึ่งครับที่ให้น้องก้องไป
ฮะ
อันนั้นไง
อ๋อ หมายถึงอันเดียวกันหรือเปล่า
ใช่อันเดียวกัน
น้องเขาปรึกษากันนิดนึง
ไม่บอกไม่บอกครับไม่บอก
อันนี้เราเขินแทนนะเนี่ย
จริง
จริงๆนะยืนบิดไปบิดมานี่ไม่ใช่อะไรนะฮะ
ตอนนี้ไม่ได้เขินน้องเขาแล้วเขินแฟนคลับเนี่ยกรี๊ดเก่ง กรี๊ดเก่งมาก อ่ะต่อไปเลยค่ะคำถามต่อไปเดี๋ยวเขามีของขวัญให้แน่นอน
มีของขวัญได้แน่นอนนะครับให้อวยพรวันปีใหม่นะครับหรือว่าช่วงตรุษจีนนี้หน่อยฮะ
ก็ในวันปีใหม่ปีนี้นะครับก็เป็นการเริ่มต้นของ ขอให้เป็นการเริ่มต้น ปีที่ดีมากๆเลยครับสำหรับทุกคนขอให้งานปังๆรวยๆแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับดูแลสุขภาพแข็งแรงนะครับสู้ๆนะครับ
สาธุครับ
สาธุด้วย
ครับก็สำหรับปีนี้นะครับก็เป็นขอให้เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีของทุกคนนะครับก็ซินเจียยูอีซินนี้หัวใช้ซินนี้คิงเกียร์ซินนี้ตัวถังครับ
ต่อไปนะคะก็ต้องขอให้น้องๆเนี่ยฝากผลงาน หรือว่าเร็วๆนี้จะมีผลงานอะไรนะคะ ให้แฟนคลับเนี่ยได้ติดตามกันบ้างนะคะ มีอะไรบ้างคะบอกได้เลย
ก็พวกผมก็ฝากผลงานในอนาคตด้วยนะครับ ฝากติดตามว่าจะมีโปรเจกต์อะไรไป เพราะว่าตอนนี้เราก็แบบอยู่ในช่วงการเตรียมตัวนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อก็ฝากติดตามพวกผมด้วยนะครับ
ช่องทางไหนได้บ้างคะ
ก็สามารถติดตามได้ทางแบบช่องทางส่วนตัวของพวกเราเลยก็เช่นแบบ X Instagram หรือ TikTok นะครับ แล้วก็ขอฝากของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนในค่ายด้วยนะครับ
น่ารักมากเลยค่ะ
ขอฝากคำพูดสักหนึ่งประโยคให้กับบรรดาแฟนคลับที่มารอตั้งแต่ห้างเปิดนี้หน่อยนะฮะ
พี่โทมัสอยากพูด
ก็ตั้งแต่ยังไม่เปิดตั้งแต่ยังไม่เปิด
แต่ห้างยังไม่เปิดค่ะ น้องมาก็ยังไม่เปิดห้างจริงๆ
ขอบคุณมากๆครับที่มาหาผมและน้องก้องครับ
รักมากๆเลย
โอ้ย เป็นการสัมภาษณ์ที่เราเขินแทนอันนี้จริงๆนะฮะ
แค่นี้ก็เหมือนเป็นของขวัญแล้วเนอะ เนอะเนอะ
ดูมีการมอบส่งหัวใจด้วยคุณ จริงๆแล้วอ่ะหัวใจอ่ะมาทำคนเดียวมาธรรมดาขอแบบ ครึ่งๆได้ไหมคนละครึ่งคนละครึ่งให้แฟนคลับหน่อยนะฮะเอาคนละครึ่งให้แฟนคลับหน่อย
อ๋อทำคู่กันทำคู่กัน
อ่า
หลบให้หลบให้ หลบให้หลบให้อ่ะ
หลบให้นิดนึงนิดนึงนิดนึง อ่ะไม่กรี๊ดไม่ทำนะครับ1 2 3
เอาละค่ะต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับผม
น้องน่ารักมากๆเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวให้น้องอยู่ต่อบนเวทีก่อนนะคะเพื่อถ่ายภาพร่วมกันค่ะ